ครับ
คนนี้ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับเข้มครับ
เข้มครับผม คนนี้ชื่ออะไรครับ
การครับผม
นั่นแหละสวย หนึ่งนาทีผ่านโอ้ยจุกแล้วจุกแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
กัดปิดปิดท้องไว้ดิ
กันล่วงแล้ว ยังยังกู้อยู่
อ่า กลับมาได้กลับมาได้โอ้ย
นั่นน่ะ
เอาอีกกัดอีกเอาอีกเอาอีก
ไปไม่ขยับเลย
ท้องเขาจะรุดแล้วท้องอะตรงท้องก็จะสุดแล้ว
ไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีแต่งนั้นเข้าไปเลยเราเราใหญ่กว่า
ต้นน้ำตามตามหลังกัดหน่อยตามหลังกัดอย่างเดียวเลยเข้มอ่ะไม่ต้องตามมันไปตามนู้นตามกัดอย่างเดียวเลยเตรียมช้อน ได้ไหมจับไว้
กัดเหนียวมาเหนียวมาเหนียวมา
ก่อน จะล่วง
กัดต่อยมาต่อยมาต่อยมา โอเค
นับทีนับทีนับที
นับใหม่นับใหม่
หนึ่งสอง
แม่พักก่อน
สามสี่
ไหวไหมไหวไหม
ไหวไหมครับไหวนะประกาศ
เหลือกี่วิ
อีกหนึ่งนาที
เอานะ
อีกหนึ่งนาที
ชก
แข็งใจไว้กัดแข็งใจไว้
ตามกัดอย่างเดียวเลย ตามกัดคนเดียวเลย ไม่ต้องตามเข้มช้อนกัดอย่างเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ช้อนกัดอย่างเดียว
อีกยี่สิบวิ
เก้า
ตามไปตาม
แปด เจ็ดสิบหกห้าสี่สิบสามสิบสองสิบเอ็ดสิบเก้า
หมดเวลาแล้ว ยังยัง
แปดเจ็ดหก
ห้า
สี่
สี่
สามสองหนึ่ง
หมดเวลา สุดยอดครับผม
โทษโทษโทษ
ถามหน่อยถามความรู้สึกหน่อย
ความรู้สึกเลยครับรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับผมกับคู่นี้ครับ กับคนนี้
หมดหนักครับโอ้ย
หมดหนัก วันนี้รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
เกือบหลับ
เกือบหลับแล้วครับ โอ้โหรอดมาได้
นี่ไง
ยอดทั้งคู่ครับ
เขาถึงแบบว่า ใครๆก็ติดใจ